อะไรคือแรงจูงใจของคุณเหรอคะคุณเวส ชายคนนี้ เขาแค่ต้องการความเงียบและความสงบ บางทีคุณควรจะเริ่มจากจุดเริ่มต้นนะคุณสารวัตร มันอาจจะทำให้เราเข้าใจว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง หนึ่งในเจ้าหน้าที่ของฉันได้รับรายงานจากละแวกชายหาดทางตอนเหนือ มันเป็นช่วงสิ้นเดือนเมษายน โดยปกติแล้วพวกเด็กๆในละแวกนี้จะเริ่มฉลองการสอบปลายภาคกัน และถ้าเจ้าบ้านั้นรู้แล้วก็
เอาละค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Party Hard นั่นเองนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบออกแนวจิตๆนิดนึงนะคะ เราจะมากำจัดเจ้าพวกทำให้ความสงบสุขเนี่ยหายไปนะคะ เจ้าพวกจัดปาร์ตี้นี่เอง ดูไอ้เจนะคะไอ้เจชุดม่วงนี่กำลังเต้นเดาๆเลย ทุกคนกำลังมีความสุขนะคะ ในระหว่างที่ทุกคนมีความสุขอยู่นั้น เราจะเป็น murder ค่ะ ก็คือนักฆ่านั่นเองนะคะ มา ไอ้หนุ่มนี่มันหลับเว้ย มานี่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  ฆ่าไปซะ เฮ้ย มันยังไม่ตาย อะไรวะ นี่ฆ่าแม่ง โอเค เดี๋ยวเราจะวางแผนก่อนนะคะว่าเราจะทำยังไงดี หนึ่งเลย เราต้องแบบว่าเอาอุปกรณ์นะคะที่สามารถทำให้คนตายได้โดยที่เป็นอุบัติเหตุนะคะ ดูไอ้หนุ่มคนนั้น
โอ้โหยโทรเรียกตำรวจเร็ว ไอ้นั้นมันตายเพราะว่าไฟไหม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้แก๊งมาเฟีย แก๊งมาเฟีย แก๊งมาเฟียโดนรวบตัว โดนรวบตัว โอ้โห นี่นะคะ ตำรวจมาแล้ว เราต้องหนีตำรวจด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราฆ่าใครแล้วเนี่ย มีคนแจ้งตำรวจนะคะ เราก็โดนจับทันทีเลย ไหน ดูซิว่าเราจะไปทางไหนได้บ้าง ตรงนี้ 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 เฮ้ย ไอ้นี่มันหลบเข้ามาว่ะ
เราหลบที่นี่แหละดีที่สุดแล้ว สวัสดีครับ แกมาทำอะไรที่นี่
นี่มันห้องของผมครับ ดูเหมือนข้างนอกเนี่ยจะมีคนชุกชุมอยู่เหมือนกันนะคะ นี่วางแผนตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นปืนนะคะที่สมมติว่ามีคนมาเนี่ยปืนมันอาจจะลั่นได้นะคะ ตรงนี้ ตำรวจก็มาเก็บศพเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ นี่มันตู้อะไรนะ <laughs> แกลองไปเปิดดูสิแล้วแกก็จะรู้ว่ามันคือตู้อะไร นี่ เดี๋ยวเราให้คนมาที่นี่เยอะๆดีกว่า โทรเรียกบิทนี่สเปียร์ ไหนบิทนี่สเปียร์ฮัลโหลบิทนี่สเปียร์มาได้ละนี่เซเลบมานะคะ นะ โอ้โหด้วยนี่ดิ
โหเต้นท่าอะไรเนี่ยเด็กแว้นเหรอ
นี่พริตตี้มาเต็มไปหมดเลย โอ้โหมาทางนี้สิจ้า baby โอ้โหฉันชอบมากเลย
ฉันชอบท่าเต้นของคุณนะคะ
นี่เราทำตัวเนียนๆบ้างเต้นบ้าง ไหนดูสิว่าตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะมีให้เราใส่พิษลงในอาหารได้นะคะมา <laughs> รอเวลาให้คนมากินอุ้ย
Fantastic
แน่ เรียบร้อยเรียบร้อยดูเหมือนคนจะมาละ อาหารตอนนี้มีคนกินไปแล้วนะคะที่มีจุดสีเขียวๆ
โอ้ฉันรู้สึกมึนเมามาก ปวดหัวเลยนะเนี่ย
นี่ ถังดับเพลิงถังดับเพลิง รอเวลาที่ถังดับเพลิงระเบิดนะคะดูซิว่าจะมีใครตายหรือเปล่า
Will she know how much I love her?
เบือบโอ้โหไอ้นั่นตายไปแล้ว
เอ้ยมีคนตายเว้ย
นี่จุดแก๊สจุดแก๊สจุดแก๊ส
ฉันรู้สึกเมามากเลยอะตอนเนี้ย
Did I try in every way to show?
นี่ ฆ่าเลยไอ้นั่นโดนไฟไหม้แล้ว
โอ้โหมีไฟไหม้ด้วยในอาหารนั้นมีซีฟู้ดด้วย
มีตัวตลกด้วยนะคะเกมนี้ อุ๊ยตำรวจบอกว่าไอ้นี่เป็นคนฆ่าเว้ยนี่เราเห็นไอ้ที่มันเหมือนเป็นแบบกลมๆจักรยานปะอันนั้นคือแบบเหมือนเขาสงสัยว่าเป็นคนนี้ฆ่านะคะ แกใช่ไหมที่เป็นคนทำน่ะ
ฉันจะตามหา
โอ้ตำรวจเห็นศพแล้วนะที่เราไปฆ่าเมื่อกี้
มีคนตายตรงนี้
อุ้ยไอ้นี่ก็เป็นผู้ต้องสงสัยด้วย
<laughs> ดีมาก
เดี๋ยว เราต้องฆ่าเอ้ย มันมาจับผู้หญิงแล้วเว้ย ผมเปล่านะโอ้โห
มันรู้ได้ยังไงวะ
อ๋อเราไปเหยียบศพ
เอาละฮะตอนนี้เนี่ยเรามาใหม่นะคะ
เดี๋ยวเราจะเผาผู้ชายคนนี้ก่อนโอ้โหมีคนโดนเผาแจ้งตำรวจแล้ว อุ้ยไอ้นั่นไปแจ้งตำรวจละ มาตัวตลกก็เอาเหอะ ชวนเซเลบมาด้วยชวนเซเลบไอ้นั่นเต้นท่าร็อกมาก โยกหัวขนาดนั้น โอเค เราต้องการตำรวจมีคนตาย1คน ใส่พิษในอาหารกันนะคะ มา อุ้ยดูเหมือนห้องนั้นจะเป็นห้องแลบนะ ไม่รู้ว่าห้องแลบมีอะไรบ้างให้เราทำเฮ้ย ตอนนี้มีคนสงสัยแล้วว่ะ มีกาดคนนึงสงสัยเรา เดี๋ยวนะเราขอดูทางหนีทีไล่ก่อนโอเคได้เรียบร้อยพร้อม จุดไฟเลย เดี๋ยวเราจุดไฟให้กาดคนนี้มันตายนะคะโอเค จุดดิ โอ้โหกาดไม่ตายให้ตายเหอะโรบิน โอ้โหทำไมวะ วางโอ้โหนี่ อันนี้นี่ระวัง ไป นี่ ทับไปเลย โอ้โหตอนนี้ทั้งไฟไหม้นะคะแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกด้วยมีคนฆ่ากัน ระหว่างที่นักดับเพลิงกำลังแบบว่า จัดการอยู่นะคะ จัดไป ตายยกเซตตอนนี้ราคาไปได้19คนแล้วนะคะตอนนี้เราทำตัวเป็นปกติกันนะฮะโอ้ยเมามากเลย โอ้คุณตำรวจครับผมเห็นมีคนตายอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไหนขอฉันดูสิ
ไหนมีอะไรให้เราทำอีกบ้างคุณตำรวจครับผมเห็นนะครับตรงนั้นเนี่ยมีคนตายอยู่ ตอนนี้ตำรวจไม่สนใจอะไรนะคะเก็บศพอย่างเดียว โอเค ดูเหมือนใกล้จะถึงไอ้นี่แล้วนะคะใกล้จะถึงจุดจบของด่านนี้แล้วนะคะเราฆ่าไปเยอะมากๆเลยตอนนี้30กว่าคนละ โอ้โหไอ้นี่โบกมือ bye bye โบกมือย่อยๆโบกน้อยจะไปชายแดนโอ้มันมาก
คาวบอยก็ต้องสู้โหผมใส่สร้อยทองมาด้วยไอ้ผู้หญิงนี่เต้นแรดมาก
อ๋อไอ้นั่นไปแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าอย่าพึ่ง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 
โอ้โห
ไม่คุณตำรวจผมเปล่าคุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจ
เติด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 โอ้โหผมมันมากเลยครับในงานปาร์ตี้นี้รู้สึกดีมาก ให้ตำรวจเก็บศพไปก่อนนะ
ปาร์ตี้นี่มันศพเยอะจริงๆ ไม่รู้ว่าศพหรือดอกเห็ดเนี่ยผุดเป็นยองใยเลย
เดี๋ยวเราต้องหันหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวให้ตายเถอะ
พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยคุณตำรวจหยุดคุณตำรวจอย่าคุณตำรวจอย่า <laughs> ตายคู่ ผมตัดต้นมะพร้าวก่อนเลยนะครับ โอ้โหเรียกไปตามตำรวจด่วน นี่ตอนนี้มีห้องนอนด้วยนะคะท่านผู้ชม ฮือชึบ เดี๋ยวตำรวจมาห้องนี้ทำตัวเนียนก่อนนอน นอนเนียนเนียน ผมไม่รู้เรื่องครับผมนอนอยู่ในผ้าห่มเนี่ยกับ เก็บดิเฮ้ย เป็นยาพิษนะคะเป็นยาพิษ เอายาพิษใส่ในไหนได้บ้างนั่นไงเจอแล้ว
โอ้ยรู้ไหมว่าบาลันดีอันเนี้ยดีมากเลยนะบาลันดีบ้านพ่อแกนี้มันน้ำพันบาลันเอ้ยน้ำพันอันนี้หอมมากเลยอ่ะแกลองชิมดิ เดี๋ยวฉันจะทำไข่เจียวให้พวกแกกินนะทำมาเลยลุงโอ้โหมันตายแล้ว
ตอนนี้ทุกคนมีความสุขมากนะคะกับการเต้น <laughs> อันนี้เต้นท่าอะไรเนี่ยเติร์ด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 โอ้โหอันนี้กายกรรมกวางเจาเฮ้ยตอนนี้แป้งเห็นอะไรบางอย่างนะคะสิ่งผิดปกติ นี่พวกแกทำอะไรกันอะ
ขอดูหน่อยนะครับเอ้ยมีคนมาดูเราฉันบอกแล้วว่าให้ไปใต้ต้นมะพร้าวต้นนู้นผมไม่รู้จริงๆอ่ะผมอยากได้ต้นเนี้ย
นี่นะคะถ้าเราอยู่ในเงามืดเนี่ยคนจะไม่เห็นเรานะใช่ไหม ปุ๊บ โอเคอยู่ในเงามืดก่อน ทิ้งศพทิ้งศพวิตอนนี้มีคนทะเลาะกัน มีคนทะเลาะกันเกิดขึ้นเฮ้ยมีกาดด้วยมีกาดคนนึง จึ๊บ โอเค โอ้ยหนีเสือป่าจระเข้ฉันเจอศพอีกแล้ว โอ้ยช่วยลุงด้วย ลุงไม่รู้จะไปทางไหนดี ไหน ปีเตอร์เพื่อนรัก โอ้โห ปีเตอร์เพื่อนรัก เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจให้นะ นี่นี่นี่เราเจอแล้ว บุรุษที่มาพร้อมกับ item นะฮะ นี่นี่บุรุษที่มาพร้อมกับ item นี่ฉันมี item ขอหน่อย อันนี้คืออะไรเอ่ย stun bomb กด F ดูนะคะ ไม่รู้เป็นไงเหมือนกันไม่เคยใช้ เอ้าได้ไปกดตรงนั้นอีกนึกว่ามันจะกระเด็น What the fuck ไหนดูดิ โอ้โห ทุกคนหลับหมดเลย ก็ อุ๊ย เฮ้ย อันนี้มันทะเลาะกัน เฮ้ยกับบรูซลี
โอ้ยอ่ะ
<laughs> อะไรวะ ไปฆ่าเขาแล้วก็โทรเรียกตำรวจคืออะไรอะ
ออกมาดูดบุหรี่ตรงนี้สบายใจ โอ้ยเจ็บจรึง
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นโดนไปผู้ต้องสงสัย
ฉันเปล่านะคะ ฉันแค่เดินไปหาแฟนคุณตำรวจอย่าตามฉันมา
มันเรียกตำรวจมา ไหนดีวะ อย่าให้ตำรวจ โอ๊ยป๊อปป้าคุณตำรวจป๊อปป้า โอ้โห คุณตำรวจ ไม่รู้เลยว่ามันเหลืออีก3คนแล้วนะ ยังไงวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวแป้งจะไปทำ map อื่นนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเล่น map นี้ให้จบ แล้วก็ใครชอบเกมนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แป้งด้วยนะ เฮ้ยหมั่นไส้คุณตำรวจว่ะ ดูอีนี่ใส่บิกินี่เชีย ตบปะ